สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์ iosthailand.com ขณะนี้ก็เป็นเวลาตี 3นะครับ วันนี้ตอนนี้จะพามาทำ sidemenu โดยใช้ ionicframework ซึ่งเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็ทำหนังสืออยู่นะครับ แล้วก็อยากจะเอาเทคนิคในการทำ sidemenu มาแชร์สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จะเป็นวิดีโอชุดที่ 2 ของบทเรียน ionicframework ซึ่งถ้าใครที่มีพื้นฐานของภาษา HTML JavaScript แล้วก็ CSS นั้นนะครับ จะเป็นผลดีมากนะครับ เราจะได้เปรียบแล้วก็จะรู้ได้ไว โอเค ขั้นตอนแรกนั้นให้เราไปที่ Start แล้วก็พิมพ์คำสั่ง cmd มาที่ Start เลื่อนเมาส์มา ก็ผมจะขออนุญาตขยาย คราวนี้เนี่ย เราจะใช้คำสั่งอะไรล่ะ ผมก็ลืมๆนะดึกละ ionic start ให้คือ ionic start ตามด้วยชื่อแอป ก็คือผมเอาเป็น my site แล้วกัน my site แล้วก็เป็นต่อด้วย sidemenu อันนี้คือ sidemenu ก็คือคำสั่ง ionic start แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์คือ my site แล้วก็เราอยากให้มันแอปเราเนี่ยมันเป็น sidemenu โอเค ก็เสร็จแล้วก็ทำการกดปุ่ม enter จากนั้นก็รอเจ้าตัว Ionic App เนี่ยทำการดาวน์โหลดไฟล์ master จาก GitHub มา ก็จะทำการเจนแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว เสร็จแล้วแค่นี้แหละง่ายๆเลย ก็ส่วนวิดีโอการติดตั้ง Ionic ก็มีก่อนหน้านี้แล้วที่ผมได้ทำการอัดให้ดู คราวนี้เราลองมาเปิดดูไฟล์กันดีกว่า สังเกตที่ตัวคำสั่ง create Ionic app in folder c colon backslash แล้วก็ตามด้วยชื่อ user แล้วก็เป็นชื่อเครื่องของเรา ในที่นี้ชื่อเครื่องผมจะเป็นชื่อเป็นวุฒิศักดิ์ซอฟแล้วก็จะตามด้วยชื่อโปรเจกต์ของเรานั่นเอง ก็มาที่ My Computer แล้วก็มาที่ Drive C แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ user แล้วก็ตามด้วยชื่อวุฒิศักดิ์ซอฟแล้วก็เลื่อนหาตรงชื่อโปรเจกต์เราที่เราทำการให้ไอตัวเจ้าตัว Ionic App ก็คือจะเป็น My Site ถูกต้องไหมครับ โอเค เจอแล้ว My Site นะครับ เราก็จะได้โปรเจกต์ที่เจ้าตัว Ionic App เนี่ยทำการ generate ซึ่งขอบอกเลยว่า โอ้โห แบบสุดๆอะผมชอบมาก มันเร็วได้ใจมากเลย เร็วเร็วอ้าวเร็วกว่า Native App อีกอะถ้าจะให้พูดถึงนะ เดี๋ยวคอยดูว่ามันเร็วยังไงนะฮะ คราวนี้ก็มาดูเปิดดูที่ www กันนะครับ แล้วก็ index.html นะครับ เราก็จะได้ตัวที่เป็น sidemenu นะครับ sidemenu ก็คือว่าจะเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะนะครับ จะมีหน้าล็อกอินมา นี่แหละฮะ มันแถมมาให้เราหมดเลย Search อันนี้สามารถปรับแต่งสีสันเพิ่มไอคอนลวดลายได้หมดเลยนะครับ Browse Search Login คราวนี้ก็มาดูในส่วนของ Browse กัน มันจะมีอะไรนะ playlist นะฮะ ก็จะมีชื่อนะฮะ ก็กดดู detail อะไรได้หมด โอเค ตรงนี้ความเร็วของเว็บเบราว์เซอร์ก็คือเร็วเร็ว อันนี้คือเร็วมากแล้วนะครับ แต่เรามาลองเอาแอปเรามารันในแอป Android กัน ซึ่งมีวิธีการดังนี้ครับผม ก็คือว่า ผมจะไม่อยากใช้คำสั่ง run แล้ว ก็คือเราใช้คำสั่งอะไรครับ เราต้องไปที่โฟลเดอร์โปรเจกต์เราใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง Ionic แล้วก็ run Android นะฮะ ตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเป็นคำสั่ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมอยากจะ import ตัวโปรเจกต์เนี้ยมาทำงานที่ Eclipse ADT อ่ะผมต้องทำไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอพาทำเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกเลยผมก็มาที่ My Computer แล้วก็มาที่ Drive C แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ SDK ต่อด้วย Eclipse แล้วก็ทำการเปิดไฟล์เจ้าตัว Eclipse ขึ้นมานะครับในโปรเจกต์นี้เนี่ย เจ้าตัว Android Studio Eclipse Java ADT จะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับ โปรแกรมที่เราจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องนั้นจะเปิดตัว Sublime พวกนี้นะครับ เป็นไฟล์ HTML เป็น Text JavaScript นะครับ เป็นพวกนี้แหละนะครับที่เราจะต้องมาเขียนโค้ดกัน เจ้าตัว Eclipse ADT เนี่ยก็จะเป็นแค่ตัว run เฉยๆ หรือเราไม่ต้องเรียกใช้มันก็ได้ จะใช้ command prompt แล้วก็ตามด้วย ionic run Android ก็จะเชื่อมต่อ device กับอุปกรณ์เรา ซึ่งตรงนี้ก็จะสะดวกสำหรับใครที่ยังไม่มีโทรศัพท์ Android นะครับ ก็สามารถที่จะสร้าง emulator run ได้นะครับ โอเค ก็ผมเสร็จหรือยัง คราวนี้ เอางี้เดี๋ยวจะรันดูใน Virtual Device ก่อน ใน Emulator ก่อนเนาะ เพราะว่าจะเป็นตัวอย่างให้กับคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือรันกัน ก็มาที่ Virtual Device นะครับ สร้าง อันนี้คือผมสร้างแล้วแหละนะครับ ก็ผมขอที่จะไม่อธิบายถึงการสร้าง Emulator นะฮะ เพราะว่าก็ให้ไล่เปิดดูกันเอาเองแล้วกัน เพราะว่าผมก็ได้ทำการสร้างให้แล้วครับ โอเค start Launch มาแบบผมชอบมากเลยอะโดนใจมากเลย ว่ามันเร็วแค่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างกรณีทีมแอปเลยเนี่ยนะฮะ ก็โอเค คราวนี้โอเคแล้วให้มันรันไปก่อน คราวนี้วิธีการ import project ขึ้นมาก็ไฟล์นะครับ มาที่ไฟล์แล้วก็ import แล้วก็เลือกที่ตรง เอ้ย ไม่ใช่ ไฟล์ import นะครับ ไม่ใช่ export เลือกที่ ผมสอนเร็วหรือเปล่า เอาใหม่ดีกว่า เลื่อนมาที่ไฟล์ เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ import แล้วก็เลื่อนเมาส์มาที่ Android Existing Android Code into Workspace นะครับ แล้วก็ทำการกด next นะครับ เลื่อนเมาส์มาที่ root directory ก็คือจะกดที่ปุ่ม browse แล้วก็มาในส่วนของ Drive C ซึ่งที่เราทำการ generate app มา แล้วก็ user ใช่ไหมครับ วุฒิศักดิ์ soft แล้วก็อะไรนะ my site ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ แล้วก็มาที่ flat เอ้ย ขออภัยครับ เดี๋ยวผมทำการให้มัน generate ก่อน <laughs> โอ้ย ผมลืมไปนะครับ ก็มาที่ไฟล์ path ไฟล์ของเราก็คือจะเป็น cd ได้ c ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมก๊อปเลยแล้วกัน cd user ใช่ไหมครับ แล้วก็วุฒิศักดิ์ soft แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์เราก็คือจะเป็น my site ผมก๊อปผ่านมาเลยแล้วกัน แล้วก็พลาดมาปังนะฮะ ได้ละ โอเค ได้แล้วนะครับ มาที่โปรเจกต์เราแล้วนะฮะ คราวนี้ก็ เราทำการสร้างแพลตฟอร์มให้มัน สร้างแพลตฟอร์ม Android ก็คือจะใช้คำสั่ง ionic platform add Android นะครับ แค่นี้แหละ คำสั่งง่ายๆที่เราต้องใช้กัน จากนั้นกด enter หนึ่งครั้งนะครับ รอสักครู่มันจะทำการสร้างแพลตฟอร์มให้เรา เสร็จแล้วนะครับ ไม่ถึง 2 วิเลย แค่นี้แหละ ก็เลื่อนเมาส์มาที่ตรงนี้ใหม่ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่มา เดี๋ยวลอง browse ใหม่อยู่อีกครั้งหนึ่ง ได้ C User my Wuttisak Soft แล้วก็ my site แล้วก็ในส่วนของแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะสังเกตว่า Android ที่เราใช้คำสั่ง command line สร้างเมื่อกี้ มันก็มาให้เราแล้ว ก็จากนั้นก็กดปุ่มโอเคนะครับ แค่นี้แหละนะครับ ก็ทำการกดปุ่ม finish นะครับ คราวนี้มันก็จะทำการ bundle สังเกตตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ bundle เจ้าตัวนี้ my site ของเราก็จะเข้ามาในส่วนของ Java Eclipse ADK เรียบร้อยแล้ว ก็มาที่ในส่วนของ Emulator เรา แค่นี้แหละนะครับ แค่นี้แต่จริงๆแล้วก็ให้ดูเผื่อใครที่ยังไม่มีโทรศัพท์เนาะนะครับ ก็สามารถรันใน Emulator ได้นะครับ โอเค ต่อมาก็รันเลยแหละนะครับ รันเลย กด play นี่แหละ เอาเลื่อนมาที่ My Site นะฮะ แล้วก็ Run App Application รอไม่กี่อึดใจนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่นอน ยิ่งถ้าใครที่มีพื้นฐาน HTML JavaScript มาแล้วด้วยเนี่ย ไปได้สวยเลย แอปเราจะสวยงาม จะดูมีมืออาชีพนะครับ มีอาชีพมากขึ้น แล้วก็ โอเค ลองรันใน MyEmu ก่อนนะฮะ พับมาแล้ว เร็วมาก พืดปืดปืดปืดอันนี้ MyEmu นะฮะ มันยังหน่วงๆนิดนึง แต่ว่าก็ใช้ได้แหละ แต่ถ้ารันในโทรศัพท์จริงคือปุดปาดเลยฮะ เร็วมาก ขอบอก โอเคแหละ อันนี้มันจะทำงานร่วมกับ AngularJS ซึ่งมันพัฒนามาจาก jQuery JavaScript นั่นแหละ มันจะทำงานภายใต้ jQuery นะครับ ที่มันเห็นฟึบฟ้าฟึบฟ้าเนี่ย ก็พวกนั้น backend เบื้องหลังก็อยู่พวกนั้นหมดเลย ที่มันเป็นช่องโหว่สีดำๆตรงนี้ก็เพราะว่ามันเป็นค่าว่าง มันมีช่องว่างนะฮะ ก็ปิดไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องปิดหรอก ไปไว้นี่แหละ แล้วก็คราวนี้เราจะลองมารันในโทรศัพท์มือถือจริงๆกันนะฮะ ผมก็เตรียมไว้แล้วแหละ เตรียมไว้แล้ว โอเค กด run ดู ผมเลือกที่ LG มาดูกันครับ ก็จะ run ให้ เร็วมากนะฮะ อันนี้คือ run ในเครื่องจริง แล้วยิ่งถ้าสเปคแรงๆด้วยไม่ต้องพูดถึง แรม 1 กิกนี่หายห่วงเลย อย่างกับ native เลย นี่ฮะ การทำ sidemenu นะครับ การทำ sidemenu ที่มันฟืดฟาดนี้เบื้องหลังมันจะเป็น AngularJS เร็วฟ้าผ่าเลยนะฮะเนี่ย มีเมนูล็อกอินแถมให้ด้วย เจ๋งมากเลย ไม่ต้องทำอะไรมากความ เราแค่ generate มันแค่นี้ เราก็จะได้แอปที่เขาแถมมาให้ แล้วเราสามารถเอาไปเขียนเพิ่มเติมนิดหน่อยก็ได้แอปเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ใช้เวลาประหยัดเวลามาก โอเคเนาะ แค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวกว่าจะ export วิดีโอกว่าจะอัพลง YouTube ก็นาน ก็เดี๋ยวแค่นี้แหละครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้การติดตาม โอเคครับ สวัสดีครับ